หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เดี๋ยวดูคอมเมนต์นิดหนึ่งคุณหลุยอ่านหน่อยดิ
อ่านนิดนึงคุณหลุย
สายตาดีๆอ่านหน่อยดิ
สวัสดีฮะสวัสดีพี่สีตางใครฮะพี่สีตาง
เอ้ามาด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะมาเหรอฮะ
เอาทักทายหน่อยแม่สีตาง
ตายฉันอุตส่าห์ไม่ใส่วิกยังจำฉันได้
ทำไมเดี๋ยวนี้แม่สีตางไว้หนวดไว้เคราอ่ะ
โอ้ยไว้กันหมา
โอ้กันหมากัด
ถูกต้อง
อ้าว เฮ้ยมุกเขาต้องกันหมาถาม
ประหยัดมุกเฮียอะไรนักหนาเนี่ยเล่นไปเถอะเก่าใหม่ก็เล่นไป
ไม่ที่บ้านฉันเนี่ยหมามันกัดใครไม่มีหนวดมันกัดเลยล่าสุดมันกัดเนื้อหลุดเลยนะ
โอ้เหรอ
ฉันก็เลยต้องไว้หนวดไว้หนวดเสร็จปั๊บหาไม่เจอมันเฮ้ยมันวิ่งหนีเลยฉันก็เลยต้องไว้หนวดอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่รู้ได้ไหมอันเนี้ย กูถามแค่ไว้หนวดทำไม เอามีอะไรอ่านให้หมดพี่
อ๋อ
จะเข้า
เป็นการสวัสดีทักทายเขาบอก
สวัสดี
พวกพี่
เดี๋ยวจะแย่งพูดกันทำไมเนี่ย
อ่านคนละคอม
โดนละดอกหนึ่งโดนแล้ว
เพราะปอยังไม่มาเขาบอกว่าสวัสดีพวกพี่ๆสวัสดีหมอปลาใครวะ
เอาหมอปลา ในนี้เป็นไง ฮะ
วิญญาณนั่งอยู่สามสี่องค์
วิญญาณไหนอันนั้นเมียกับลูกมึง
แต่ผมบอกก่อนนะถ้าใครไม่กล้าผมกล้าทุบนะ
ทุบศาลเหรอ
ทุบนาค เข็มขัดนาค
อ๋อเข็มขัดนาค
นะครับ
เอามีอะไรอีก
สวัสดีทั้งหมดแถวตรงอะไรบ้าง
เอาเข้าแถวเลย
เข้ามุกนี้
มากันกี่คน
ยัง
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนี้มึงปูมุกทางออนไลน์เลยเหรอเนี่ย ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเล่นกันเอง
เล่นเองเอาแค่อ่านพอ
นี่เขาสวัสดีแล้วกันเป็นการทักทายก็บอกว่าดีพี่ๆทุกคนนะครับ
ปอปี๊บด้วยนาเดียนะครับนี่จากพิษณุโลกนุ้ยเต่าบินเต่าอะไร
เดี๋ยว
อะไรของมึง
อันนี้ใจร้อนอีก
นี่เป็นฉายาเราไงในวงการเขารู้กัน
มันถามไหมกูชอบไหมถามไหม
แต่จริงๆแล้วหนุ่ยไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ
มีวิญญาณ
มีไม่ใช่อยู่ในจักรแลมึงเนี่ย
คุณเชษสายลม
อ๋อเชษ
อันนี้ก็ทำงานกันดึกๆนะดูได้
ครับผม
คุณหลุดสายไหม
อยู่สายไหมใกล้ๆ
แล้วก็หัวแถวนับหนึ่งคุณโจไม่ต้องปูมาให้นะฮะ
ไม่ต้องฮะไม่ต้องฮะเดี๋ยวผมเล่นเอง
ดูเฉยๆอย่ารู้มากนะฮะบอกเลยอย่ารู้มากนะครับเดี๋ยวตลกมันไม่มีอะไรเล่นคุณสุพัฒน์พุ่มเจริญสวัสดีลุงพลอ้าวลุงพลอ้าวสวัสดีลุงพล
สวัสดีลุงหลุย
ลุงไม่รู้เรื่องในช่วงนี้ลุงไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลยไม่ดูข่าวเลยไอสัตว์ไลฟ์สดร้องเพลงอย่างเดียว เดี๋ยวก็รู้แล้วว่าผลจะออกมาเป็นยังไงว่าใครเป็นคนไปเด็ดชมพู่นะฮะ
ครับผม
นะฮะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
โอเคนะแค่นี้นะประมาณนี้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาบอกนี่อะไรสวัสดีครับพี่โหนง ไหนพี่โหนง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
จตุรงค์
พอแล้วอะไรที่เลอะเทอะก็ไม่ต้องไปอ่านละ
ต้องไปอ่าน
เอาแค่นี้แล้วกัน
ใครมีปัญหาเดี๋ยวมากับผมเลย
เดือนนี้เดือนอะไรครับ
สิงหา
นี่ยาบวะ มกรากุมภา
เดือนนี้เดือนกุมภา
กุมภานี่เป็นเดือนแห่งอะไร
ตรุษจีน
แห่งความรักก่อนสิ
วาเลนไทน์ก่อน
เป็นเดือนแห่งความรักก่อนคนเราต้อง
เคยมีความรักไหม
โอ้โห
ในชีวิตวัยหนุ่ม
ตั้งแต่14แล้ว
ฮะ
ตั้งแต่14
พูดไปเล่นไป
เอ้าหน้าตาอย่างนี้ผู้หญิงไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอกพี่
จมูกบานอย่างเงี้ยนะจมูกคุณนี่เหมือนรูปหัวใจจริงเลย เคยไหมเคยเด็ดให้ผู้หญิง เคยเด็ดให้ผู้หญิง
กูไลฟ์สดมึงก็เข้าไปแซว พอกูมาตรงนี้มึงก็แซวกูอีก กูเคยอำมึงไหมว่าหัวมึงเหมือนลูกนิมิตกูเคยอำไหม
ไม่เคยพี่กำลังล้อเล่นนานๆเจอทีคิดถึง
คิดถึง
ครับดอกไม้ไงดอกหัวใจต้องให้
ถูกต้อง
อย่างผมกับภรรยาเนี่ย
เป็นไงฮะ
ปีนี้ปีที่42
อยู่กันมา
ครับ
เมื่อไหร่จะเลิกกัน
ยังฮะยัง
ทำไมอ่ะ
เขาต้องดูแลผมเพราะผมใกล้ตายแล้ว
ต้องดูแลเยอะเลยล่ะ
ทุกวาเลนไทน์มึงก็ซื้ออ้อยซื้อ อะไรไปให้เมีย
เอาไปฟาดหัวพ่อมึงเหรอ
เมียเขาคนไม่ใช่ช้าง
เอาเหรอ
ไหลสด
และยังไงเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก
ความรักก็ต้องยังไงล่ะ
ให้ความรักกัน
ดอกกุหลาบ
แต่ก่อนจะไปความรักนะครับมันต้องขั้นด้วยตรุษจีนก่อน เอ้าเดือนกุมภาวันที่14วันวาเลนไทน์
ใช่
แต่ตรุษจีนเนี่ย12 13ถูกไหม
วันจ่าย วันเที่ยว วันไหว้
วันไหว้
3 วันเลย
3 วันเลย
ครับผม
เดี๋ยวมึงไม่ไหว้ก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวอะไรเวรมึงไปเที่ยวก่อน
เที่ยวไปซื้อของไง
จ่ายไหว้แล้วค่อยเที่ยว
ว่าอย่างอื่นเอาไว้ที่หลังฮะ
อะไร
บอกเฮียเขาเร่งแอร์หน่อยดีกว่า กูก็อุตส่าห์ใส่สูทมาด้วยวันนี้เปิดแอร์น้อยมาคราวที่แล้วเปิด
รู้อยู่บริษัทอะไร
เอ้า
ที่มานี่ก็เกรงใจ ถ้าไม่เกรงใจไม่รู้จักไม่สนิทสนมกูไม่มาจริง
ใช่
กูไปถ่ายเพจผีแล้วคนดูเป็นหมื่น นี่กูอายมาเนี่ย
มาเพจตลก
ไอ้เหี้ยไม่เกิน300ทุเรศ
เอาไมค์มาแล้วไปดูเพจผี
กูวิ่งไล่จับผีดีกว่า
วันตรุษจีนตรุษจีนมีใครเป็นคนจีนบ้างไหมในนี้
คนจีนไม่มี
ถ้าไม่มีคนจีนเดี๋ยวจะเชิญคนจีนมา
เอาเหรอฮะ
แล้วก็มาร่วมอวยพร
โอ้
อากู
อากู
ใคร
ผมก็ไม่รู้นะภาษาจีนมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาแปะอาแปะอาเจ
กง
อากง
อาม่า
อาม่า
อาเตีย
อาอึ้ม
อ่า
ถามคนจีนเขาดีกว่า
ถามเขาดีกว่า
มีใครประกาศแบบคนจีนให้เขาออกมาได้ไหม
อ๋อถ้าผมเห็นแล้วอันนี้เขาเรียกซอยตี
เอาเหรอ
ยังเด็กอยู่เหรอ
วัยรุ่นวัยรุ่น
ซอยตี
ซอยตีซอยตีหรือซอยตูด
ซอยตี
ซอยตี
เอาประกาศให้เขาหน่อย
ซอยตีไล่ไล่อ่ะ ก็ จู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 
ไอ้เหี้ยทำไมเรียก
นี่มึงเรียกคนเรียกไก่เนี่ย
มาแล้ว
มึงมาซื้อเป็ดซอยมังกรให้ตึงโบหน่อย
มา
เอามา ตัวนี้เลยเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
พูดไทยได้พูดไทยได้
พูดไทยผสม
นี่ก็คนจีนคนจีน
เป็นคนจีน
ตึงนางเกี้ยตึงนางเกี้ย
ตึงนางอาจารย์
คนกันเอง
เจ้าหลอนะ
ว้า ว่าในชาติตึงก็ขอไว้
ไหลแดง
ป่าซีเจ็ดตุ้ละป่ะ
ไม่เหล่าเลยจะที่เราใต้เหลียว
ตั้งจริงตัวด่าละกี้
จังจริงตู้ใต้เลยสิเจ้านะ พูดไล่พูดไล่
คุย ต้นเลยหนังปัง ตัวในหนังปังอ่ะ
ก็ได้หนังปัง
ซ้ำสุดๆถอยตัวยา
เจ้าไหนไม่
มันเคยใช้สีเสียกอ่ะ
เมโล
ป้าหรอ
ป้าไหนจีโร่อ่ะ
คุย เก๋าชี้แต่ที่ยา
เกาเชีย
เก๋าชี้ยา
เกาเชียยาวไหนนะ
ปังชี้ตึ
ต้องนี่จริงเลยล่ะ
คุย
คุยพ่อไง
ไล่สดอะไรด่าอะไรเนี่ย
ไอ้สักลงมาไข่ไข่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวคุณจีนที่ไหนเนี่ยคุณจีนที่ไหนเดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวทะเลาะกัน
จีนแต้จิ๋วอ่ะ
คุณจีนแต้จิ๋วแล้วคุณจีนที่ไหนฮะ
ไหหลวม
ไหหลำอ๋อนี่ไหหลำ
คนละที่
มันคนละเดี๋ยวคุณก็คนจีนเหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้จีนผมยังเชื่อออกขาวๆตาตีๆ
ครับ
มึงดำปีก็อย่างนี้จีนตรงไหนเนี่ย
อัวมากับเตี๋ยวอัวสมัยก่อนนี่นั่งเรือสำเภามาจากปากีสถาน
เดี๋ยวผมมา
นั่นมันอินเดีย
อินเดียนั่งมาจากที่นู่น
อ๋อจากเมืองจีนแล้วเข้าแล้วให้อินเดียก่อน
แวะก่อนแล้วก็มาถึงเมืองไทย
ถูกต้อง
มาเรือสำเภาหรือเรือขายทาง
มาเรือสำเภาสิเรือใหญ่ๆเลย
เหรอ
บรรทุกเกลือมา
ตอนแรกๆมาเป็นไงเมืองไทย
โอ้โหมาเมืองไทยนี่
เป็นไงบ้าง
อยากเสื้อผึงหมองใบ
โอ้โหอยู่กี่ปี
อยู่มา7 ปี
มีฟูกมีเตียง
หายหมด
เพื่อนขโมย
กูแดกหมด
เอ้า
คนบ้าเลยกินหมด
เหรอ
ครับแต่ว่ามาตั้งรกรากก็ มาทำงาน
ขับเฮียอะไร
เขาแดกคนเฮียแดกเสือกับหมอน
พวกปวกไงพวกปวกพวกมอกไง
อด
อะไรเรือ
อ่ะมาแรกๆเป็นไงมาแรกๆเป็นไง
ก็ดีชีวิตอยู่ดีมาก็มาถึงก็เป็นเจ้าสัวเลย
เฮ้ยพูดเป็นเร่ง ทำงานอะไรหรือทำงานอะไร
อ้าวเปิดโรงรับจำนำ
โอ้โหนี่
รวยมีฐานะไง
อ๋อ
ก็สืบมรดกตรวจทอกมา
มรดกตกทอดมา
ก็เลยเป็นหลงจู้รับจำนำ
ใช่เหรอ
เอ้า
เห็นหน้าหรือเคยขายบะหมี่จับกังหรือเปล่าเรือ
อันนั้นเป็นอดีต
อดีต
เป็นอดีตไปแล้วแต่ว่า
ไม่เหมือนว่าอัวเปิดร้านขายทอง
อ๋อมาเมืองไทยอยู่ หรือขายทองเลยเหรอ
ไปล่อนทองที่ราชบุรีไง
อ๋อไอ้ที่แม่งแหกตาประชาชนอะเหรอ
นั่นแหละทองอ้ว
อ๋อตกลงแหกตาเหรอ
แหกตาสักแม่งเฟกมา
ทองมันเองแล้วมันก็ไปล่องแล้วมันก็บอกได้
เอาแล้วคนก็ไปกันเพียบเลย
แล้วมันก็พักเก่าๆไปโยงลงคลอง
อ๋อเหรอ
แล้วให้เขาล่องเจอแล้วก็ไปปล่อยเขา
อันนี้บอกต้องบอกว่าเขาบอกมาอีกทีนะอย่าไปยืนยันงี้นะเขาฟ้องพี่นะ
ดูข่าว
ให้มันฟ้องเลยไอ้ตัวที่ทำมันออกมาสารภาพแล้ว
เอาเหรอ
มันหักหลังงานไงมีของจ้างมังแล้วก็ไม่ให้เงินมังมันก็ออกมาแฉหมดเลย
โอ้นี่ทำมากี่วันแล้วเขาทำมากี่วันแล้วเนี่ย
โอ้ยหลายวันแล้ว
แล้วก็มีข่าวออกมาเต็มเลย
ตอนหลังคนไปก็พึบพับเลย
ตกลงไม่เล่าประวัติมึงแล้วเล่าประวัติได้นั่นละ
โอเค
เอางี้คนจีน
ครับ
นี่ก็คนจีน
ครับ
เอางี้แล้วกันผมอยากจะฟังเพลง
ฟังเพลง
ในช่วงนี้อยากจะฟังเพลงบ้าง
ตอนให้เกียรติเขาให้เขาเชิงร้อง
พี่อยากจะร้องเพลงจีนสักเพลงไหมในช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงจะเข้าตรุษจีนแล้ว
ครับ
เอ๊ะตรุษจีนนี่เป็นประเพณีของไทยเขาเรียกว่าเป็นประเพณีของจีนเป็นช่วงปีใหม่หรือเปล่า ปีใหม่จีนป่ะ
ปีใหม่จีนก็จะมีไหว้บางทัพบุรุษไหว้เจ้า แล้วก็เผานงเผานี่ให้บางทัพบุรุษใช้
ตรุษจีนนี่กับตรุษไทยนี่แตกต่างกันไหมพี่
แตกต่างกันสิ
มันแตกต่างฮะตรุษจีนเป็นไงฮะ
ตรุษจีนก็จะมีเครื่องเซ่งไหว้บางทัพบุรุษไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋ออันนี้คือตรุษจีนบ้านพี่แล้วตรุษจีนกับตรุษไทยแตกต่างกันไหมบ้านคุณ
แตกต่างกันครับ
เป็นไงตรุษจีนตรุษไทย
ตรุษจีนจะขาวๆครับ
อ๋อ
ถ้าตรุษไทยจะออกดำๆมีสิวด้วยครับ
โอ้บางคนมีตุ่มด้วย
ครับ
อันนี้มีตุ่มดีฮะเอาไว้รองน้ำใช้
ใช่ครับ
อันนั้นมันพูดนี่รูตรวจใช่ไหม
ตรุษไม่ใช่ตูด
อ๋อตรุกมีรอเรือ ก็เลยกลายเป็นตรุก
เอางี้เดี๋ยวร้องเพลงจีนสักเพลงกันแล้วกัน
ไล่
ผมอยากฟังเพลง
มีดนตรีหรือเปล่าล่ะ
โอ้ดนตรีนี่
ดนตรีมีนี่2 ชิ้นไง2 ชิ้น300
ขอเทียบเสียงหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอามาเยอะไม่ได้เพราะว่าต้องผ่านการคัดกรอง
ครับ
นี่คัดกรองอย่างเดียวไงกีตาร์เบสเข้าไม่ได้คัดกรองอย่างเดียว
คัดแต่กรองจะมา
เอากองมาอย่างเร็ว ขอเทียบ
จะร้องเพลงอะไรจะร้องเพลงอะไร
เพลงแก่งคอย
เอา
ไอ้นั่นเพลงไทยนี่
ใช่แต่ว่าสำเนียงว่าไง
อ๋อ
ชอบมากเลยเพลงของก้างกล้วยอ่ะ
การแก้ว
สุพัง
ชื่อเพลงอะไรนะ
แก่งคอย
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 เทียบเสียงเทียบเสียง
แก่ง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  ควายควายควาย
โอ้โหควาย
แก่งควายแก่งควาย ควายแก่งควายแก่ง โอเค
เข้าเสียงยัง
เข้าละ
ร้องเฮียอะไรเทียบเสียงกับกอง คีย์บอร์ดก็มีเนี่ย
ไม่ถนัดไงไม่ถนัด
คุณร้องได้
ร้องได้
ดนตรีเล่นได้ไหม อ่ะ ทักเพลงครับ
พ่อจังเลย
ยังไม่ได้ร้อง
ดืนอะไรทำไมยืนนิ่งจัง
ดู
ทำไมยิ่งเล่นเสียงยิ่งลดลง
แกงควาย
ทำไมร้องไม่เข้า
ควายยังคอยน้องอยู่เกาะแก่งเก่าที่เราสมสู่ ลู่ใจเหมืองเก่งอยู่กัง โอ้โอแกงควายใส่น้ำใส่ลมแสงจังสิ่งเก่าเก่าเผาลุมมาจัง ที่ช้างกระท่อมแกงควาย เพลงนี้จำท่องหลังไม่ได้
ท่องหลัง
เอาของกังกล้วยอีกเพลงไง
การกล้วยอีกเพลง การแก้ว
การแก้ว
อีกสักเพลง
อีกสักเพลง
เพลงอะไรฮะแก่งคอยไม่ชอบละ
ไม่เอาเพลงนี้
เปลี่ยนเป็นเพลงอะไรฮะ
มันมีคอยมากไปไง
มีคอยเยอะไป
ทุ่งนาแห่งนี้
เดี๋ยวไม่เอาดนตรีอะไรเลย
ไม่เอาไปดนตรีให้ตามกันไปไงเมื่อกี้เทียบไปคนละเพลงอันนี้ไม่ต้องเทียบแล้วอันนี้อ้วนร้องก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สี่แยก
กูบอกแล้วไงไม่ใช่คณะเดียวกันเล่งไม่ค่อยเข้ากัน บอกแล้วอย่าเอามันมาไม่ใช่คณะเรา
เดี๋ยวก่อนนะอย่าว่าแต่คนคณะอื่นเลยเราก็อยู่ด้วยกันเมื่อกี้ก็ไม่เข้านะไอ้เหี้ย
นี่ยังไม่เข้าเลย
แล้วเวลาซ้อมไม่มาคุยกัน
มึงเลยแหละตัวไม่คุย
กูมากอกให้เพื่อนเลย
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
กูยอมรับว่าที่นักกันข้างนอกนะเข้ามาพอเลยมาในห้องแอร์กูลืมบอกแล้ว
นี่ถ้าแอร์เย็นๆบรรยากาศเลยดีนะสมองปลอดโปร่งเลยผิวเลย
ขอบคุณที่กลับมารวมตัวกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณกูไม่ชอบ
ไอ้สัตว์ออกแนวนักเลง
บ้านทำไมกูต้องมาวันที่มันมาด้วย
อีกสักเพลงได้ไหมฮะ
ไล่
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงจำไม่ไล่แล้วแต่ว่าจำเนื้อไล่
อ้าวงั้นลองขึ้นมาก่อนเลยโอเค
ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีความมวย
รอยไถแปร
เหลือเพียงกิ่งคงสับเคว เห็นซากข้างไทยแล้วด้วย
ดี
เห็นหน้าที่หลางนั้นมีตรงฟางและตรงกล้วยเห็นเขียวที่เต็บนี่เจ้าด้วยเลี้ยงเอาใจเราแก่งควาย ไอ้เจ้ามาแก่งควายได้ไง
แสดงว่ายังชอบเพลงแก่งคอยอยู่
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ